สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำโทสต์ไข่แฮมชีสปูอัดไส้กรอก เมนูสตรีทฟู้ดเกาหลีมาฝากกันค่ะ เมนูนี้ทำตามได้ไม่ยากเลยนะคะ แต่รับรองว่าทำออกมาแล้วขายดีมากๆค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ มีขนมปัง พริกไทย ซอสมะเขือเทศ มายองเนส ไข่ แครอท กะหล่ำ ปูอัด ชีส นมสด แฮม เนย แล้วก็ไส้กรอกค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาบั้งไส้กรอกกันก่อนนะคะ บั้งให้ได้แบบในคลิปเลยค่ะ หลังจากที่เราบั้งไส้กรอกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ในขั้นตอนถัดมา เราก็จะมาฉีกปูอัดเป็นเส้นๆกันค่ะ สามารถทำตามแบบในคลิปได้เลยนะคะ พอเราฉีกปูอัดเป็นเส้นแบบนี้เรียบร้อย เราก็จะตามด้วยมายองเนสค่ะ วิธีการทำมายองเนส เราแปะคลิปไว้ให้ที่ด้านบนแล้วนะคะ หรือว่าจะดูด้านล่างตรงส่วนผสมก็ได้ค่ะ และในขั้นตอนถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมไข่ค่ะ ไข่ นมสด พริกไทย ตีให้เข้ากันเลยค่ะ เราจะตีให้ตัวไข่กับตัวนมสดเขาเนียนละเอียดเข้ากันเลยนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ พอใส่เกลือลงไปแล้วก็ตีจนเนียนเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็ตีมาสักพักได้เนื้อเนียนประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมไข่กับกระหล่ำและแครอทกันค่ะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อย พริกไทย ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ และพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ ถัดมาเมื่อเราเตรียมส่วนผสมครบแล้ว เดี๋ยวเรามาวอร์มเตากันเลยค่ะ เราจะทาเนยที่เตาก่อนนะคะ วางขนมปังลงไปย่างได้เลยค่ะ พอด้านหนึ่งเขาสุกมีสีเหลืองสวยแล้วก็ให้เรากลับอีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะย่างแฮมพร้อมกับขนมปังเลยนะคะ ทาเนยก่อน แล้วก็นำแฮมลงไปย่างได้เลยค่ะ ไส้แรกที่เราทำนี้ก็จะเป็นไส้ไข่แฮมชีสนะคะ และพอขนมปังชิ้นไหนได้เรียบร้อยแล้ว สีสวยทั้งสองด้านแล้ว เราก็นำขึ้นวางพักไว้ก่อนค่ะ ขนมปังเราจะพับครึ่งแบบนี้นะคะ พอนำพับครึ่งแบบนี้แล้ว เราก็นำใส่กล่องเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่กล่องวางพักไว้แบบนี้ค่ะ พอแฮมเราสุกแล้วนะคะ ถัดมาเราก็จะนำแฮมใส่ลงไปค่ะ นำแฮมใส่ทับกับขนมปังที่เราได้ใส่กล่องไว้เมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ใส่ให้ครบทุกชิ้นเลยค่ะ ถัดมานะคะ พอเราใส่แฮมกับขนมปังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทาเนยที่กระทะกันอีกรอบนึงค่ะ พอเราทาเนยที่กระทะแล้วนะคะ เราจะใส่ไข่ที่เราได้ผสมไว้ลงไปค่ะ ไข่ที่เราผสมกับนมสดนะคะ นี่ค่ะ สามารถทำตามแบบในคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอจนไข่สุกค่ะ และพอไข่ของเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวางโปะไปลงบนแฮมค่ะ ก่อนวางไข่ลงไปให้เราใส่ชีสลงไปก่อนนะคะ พอใส่ชีสลงไปแล้วก็ใส่ไข่ลงไปวางแบบนี้ได้เลย นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว1ไส้ค่ะ ไส้ไข่แฮมชีสนะคะ และไส้ถัดมาที่เราจะทำนะคะ เราจะทำไส้ไข่กระหล่ำไส้กรอกชีสกันค่ะ ทาเนยที่กระทะก่อนอย่างแรกเลยนะคะ แล้วก็นำขนมปังลงไปย่างได้เลย ตามด้วยไส้กรอกที่เราได้บั้งไว้ค่ะ เพื่อความสวยงามและชิ้นที่เท่ากันนะคะ เราจะนำพิมพ์สี่เหลี่ยมมาใส่ค่ะ ก่อนนำพิมพ์สี่เหลี่ยมมาวาง ให้เราทาเนยก่อนนะคะ พอนำพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้มาวางแล้ว เราก็จะนำไข่ที่เราผสมกับกะหล่ำและแครอทใส่ลงไปในพิมพ์เลยค่ะ พอด้านล่างเขาสุกแล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งเพื่อให้สุกเท่ากันนะคะ ถัดมานะคะ ไส้ที่ 3 ที่เราจะทำเป็นไส้ปูอัดชีสไส้กรอกค่ะ วิธีการทำทำเหมือนกันเลยนะคะ แค่คนละไส้ค่ะ และพอเราทำครบทั้ง 3 ไส้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำวางขาย เราจะราดด้วยซอสมายองเนสและซอสมะเขือเทศค่ะ ราดให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ หรือถ้าใครทำขายเป็นรายชิ้นก็สามารถถามลูกค้าได้นะคะ ว่าอยากให้ราดซอสไหน นี่ค่ะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศเลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โทสต์ไข่แฮมชีสปูอัดไส้กรอกจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ เป็นอาหารสตรีทฟู้ดที่มาจากประเทศเกาหลีนะคะ เมนูนี้ขายดีมากๆ และทำตามได้ไม่ยากเลย ส่วนประกอบก็มีน้อยนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่สามารถสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้เราได้แน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วคราวหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ